ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าใหม่นะคะ กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สาขาอาหารและโภชนาการค่ะ อยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ
ชื่อปอนครับ อยู่ปีหนึ่งเป็นรุ่นน้องพี่ฟ้าใหม่ครับ
เรานะคะได้รับโจทย์เป็น Thai x Middle East ค่ะ
จากที่ศึกษามานะครับก็จะเป็นประเทศทางแถบๆตุรกีปาเลสไตน์จะเป็นพวกเครื่องเทศพวกถั่วอะไรครับแล้วก็วัฒนธรรมร่วมค่อนข้างเยอะครับก็เลยนึกถึงตัว
สเต๊ะที่ที่ปกติแล้วเนี่ยรับประทานกับขนมปังย่างขนมปังปิ้งแล้วก็มีตัวซอสที่เป็นซอสถั่วอยู่แล้วซึ่งมันมีความคล้ายกันจะทำเป็นเมนู
อืม
beef kofta pita bread โดยมีซอสสเต๊ะนะคะเป็นตัวเชื่อมระหว่างอาหารแล้วก็ซอสค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะเริ่มจากการทำ pita bread ก่อนต้มน้ำที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสนะคะผสมกับน้ำตาลทรายคนให้น้ำตาลทรายเนี่ยละลายเราก็จะนำยีสต์ใส่เข้าไปค่ะคนให้ยีสต์เข้ากันได้ดีปิดแล็บพักทิ้งไว้ให้ตัวยีสต์เนี่ยได้เกิดปฏิกิริยากับน้ำตาลทราย ผสมแป้งโดยเราจะนำแป้งโฮลวีตนะคะใส่ลงไปก่อนตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์คนให้เข้ากันค่ะใส่เกลือตามลงไปแล้วก็นวด พักเป็นโดนะคะในอ่างผสมปิดแล็บแล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะเมื่อเราพักแป้งให้ตัวแป้งนะขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคลึงแป้งกันนะคะคลึงให้เขาเป็น รูปทรงกลมนะคะเพื่อที่เราจะจะได้ตัดแป้งเนี่ยได้ง่ายแล้วก็ส่วนจะได้เท่าๆกัน แล้วก็นำไปใส่ถาดคลุมด้วยผ้าขาวบางเพื่อไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยสูญเสียความชื้นค่ะ
จากนั้นคลึงเสร็จรีดเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็นำเอาเข้าเตาอบโดยเราจะใช้ไฟสองร้อยองศานะครับวอร์มเตาไว้ก่อนสิบนาที
ระยะเวลาในการอบนะคะอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ
ขั้นตอนการหมักเนื้อครับเครื่องหมักต่างๆนะครับก็จะเป็นหัวหอมใหญ่กระเทียมตัวยี่หร่าลูกผักชีป่นพริกไทย
พริกไทยแล้วก็ผงกะหรี่
ผงปรุงรสเล็กน้อยแล้วก็เราก็ใส่ตัวน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหอยนางรมครับสูตร Selected เข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติจากนั้นเราก็เอาไปปั้นเป็นก้อนกลมคล้ายเบอร์เกอร์แล้วเราก็เอาไปพักไว้เพื่อให้รสชาติเขาเข้มข้นขึ้นครับเราก็จะมาทำการจี่เนื้อตั้งกระทะก่อนอย่างแรกน้ำมันมะกอกนะครับบรัชตัวหน้ากระทะ แล้วก็นำเนื้อของเราเนี่ยลงไปเสียบนกระทะประมาณด้านละห้านาทีครับหรือดูจนกว่าจะขึ้นสีนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นตัวอาจาดครับ เป็นน้ำตาลทราย เป็นน้ำส้มสายชูครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อย เราจะทำการคนจนกว่าน้ำตาลทรายเนี่ยจะละลาย แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหอยนางรมสูตร Selected และเราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เดือดประมาณ สอง นาทีนะครับ เพื่อนำกลิ่นของตัวน้ำส้มสายชูที่มันปลาเนี่ยออกไป ตัวของแตงกวากับตัวของแครอทครับ แล้วก็จะเอาไปแช่ในน้ำอาจาดครับ
จากนั้นเราก็จะมาทำตัวสเต๊กซอสค่ะนำหัวกะทินะคะลงใส่ในหม้อ แล้วก็พริกแกงแดงลงไปผัดให้พริกแกงสุกค่ะ ใส่หางกะทิที่เหลือตามลงไป จากนั้นใส่พริกแกงมัสมั่นคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ และปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก ที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นตัวน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหอยนางรมสูตร Selected ค่ะ ใส่ถั่วลิสงคั่วป่นตามลงไป แล้วก็ตั้งเคี่ยวต่อเนี่ยให้ตัวซอสมีความข้นหนืดมากขึ้น เราจะนำตัวซอสที่ได้นะคะ ไปปั่นให้เนื้อซอสเนียนด้วยเครื่อง hand blender ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงบีบพักไว้ค่ะ องค์ประกอบทุกอย่างเสร็จเราก็จะทำการประกอบตัวเมนูนี้นะคะ ตัดประมาณ สามส่วนสี่ ของแป้งค่ะ
นี่สินะครับเนี่ยที่เรียกว่ารูปทรงกระเป๋า
ใช่ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับเมนู Beef Kofta Pita Bread and Satay Sauce ค่ะ ขอขอบคุณน้ำปลาแท้ตราหอยนางรมและเพจเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นทำให้เราเนี่ยได้มีกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องค่ะ แล้วก็ได้มีการมอบผลิตภัณฑ์นะคะ มาใช้ในการเรียนรู้ถูกใจคนรักการทำอาหารอย่างแบบเด็กอาหารอย่างเราด้วยค่ะ
หากมีกิจกรรมแล้วก็อีเวนต์สนุกๆอะไรอีกก็สามารถฝากมอของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ